สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ด้านการขายมาก่อนเนี่ยผมถือว่าทำผลงานได้ดีมากนะ
เป็นเพราะว่าบอสให้โอกาสค่ะดิมก็เลยตั้งใจทำงานออกมาอย่างเต็มที่เลยค่ะ
มามาค่ะนั่ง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 
ก็มัวแต่เอาชีวิตไปคลุกคลีกับพวกต่ำกว่าแบบเนี้ยความคิดเลยไม่พัฒนาสักที
ซอยทิ้งขยะให้มันลงถังเลยค่ะ
นี่แกเป็นใครแล้วฉันเป็นใครฮะ ดูเหมือนเขาจะไว้ใจฉันมาก
นั่นเป็นงานของพี่นี่
พี่ก็ควรจะพิจารณาตัวเองดูนะคะ
เป็นไงคุณกรณ์โปรไฟล์ของเขาเนี่ยพอจะรับเขาทำงานแผนกคุณได้ไหม
อืมแต่น้องเขาไม่เคยมีประวัติการทำงานด้านเซลล์มาก่อนเลยนะครับบอส
อืม ถ้าเงินเดือนที่ฉันเสนอมันมากไปลดลงมาก็ได้นะคะหรือว่า จะจ้างฉันเป็นรายวันก็ได้ค่ะ
ท่าทางเนี่ยคุณอยากจะได้งานนี้มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้งานเนี้ย ฉันต้องอดตายแน่ๆเลยค่ะ รบกวนรับฉันเข้าทำงานด้วยเถอะนะคะ ฉันจะตั้งใจทำงานอย่างดีเลยค่ะ นะคะท่าน
เออเออเออโอเคครับโอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้นะส่วนเรื่องเงินเดือนเนี่ยตามที่เสนอมาก็แล้วกัน
ขอบคุณนะคะท่านขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคครับวันนี้สัมภาษณ์จบแล้วกลับไปได้พรุ่งนี้เจอกัน
ท่านลานะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่าทางเนี่ย เขาน่าสงสารนะ ยังไงก็ช่วยดูเขาหน่อยแล้วกันเรื่องงานเนี่ยคงฝึกไม่ยากหรอก
ได้ครับบอส นี่โต๊ะทำงานของคุณดีมนะครับ ฟ้าครับ นี่คุณดีมครับพนักงานใหม่ยังไงก็ฝากสอนงานด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
สวัสดีจ้ะน้องดีม มีอะไรก็สอบถามพี่ได้เลยนะ พี่กรณ์คะ ลูกค้าเลื่อนคุยงานเป็นแปดโมงครึ่งค่ะ
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวเราไป standby รอดีกว่านะ เออดีมครับเดี๋ยวศึกษาเรื่องเอกสารไปก่อนนะเดี๋ยวพวกพี่มา
ได้ค่ะ
งั้นเราไปกันเลยไหมคะ
ไป
อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณ เป็นพนักงานใหม่ติค่ะ ป่าซื้อหมูเด้อค่ะ
แม่บ้านที่นี่เขาทำตัวเสมอพนักงานคนอื่นกันเหรอ ไม่เจียมตัวเลย
ป้าก็แค่ทักทายซื่อๆนะคะ เห็นว่าคุณเพิ่งมา
ฉันมาทำงานนะ ไม่ได้มาทำความรู้จักแม่บ้าน
สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ด้านการขายมาก่อนเนี่ย ผมถือว่าทำผลงานได้ดีมากนะ
เป็นเพราะว่าบอสให้โอกาสค่ะดิมก็เลยตั้งใจทำงานออกมาอย่างเต็มที่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรรักษามาตรฐานแบบนี้ไว้นะ การประเมินผลโปรเดือนหน้าเนี่ย มันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก เอาล่ะทุกคน ถ้าหากว่าไม่มีอะไรก็แยกย้ายไปทำงานได้แล้ว เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
สวัสดีค่ะบอส
เออ เกือบลืมเลย ฟ้า เดี๋ยวฝากส่งแฟกซ์ให้กับซัพพลายเออร์หน่อยนะ
ค่ะ
โหพี่กรณ์นี่มันสมัยไหนแล้วอะยังส่งแฟกซ์อยู่เหรอ หัดปรับตัวให้มันทันกับยุคสมัยบ้างนะ
เอ้า ก็ทางนั้นก็ request มา เขาบอกว่าสะดวกแบบนี้
พี่ ฉันว่าพี่เองก็แก่แล้วนะ
เอา
กลับไปให้หลานเลี้ยงเหอะ งานแบบนี้ให้เด็กสมัยใหม่ทำเหอะ
ดีม เป็นรุ่นน้องมาสอนรุ่นพี่แบบนี้ได้ยังไง ตัวเองดีแค่ไหนแล้วฮะ
<laughs> ก็แน่นอนสิ ฉันน่ะทำงานเก่งกว่าพวกพี่ตั้งเยอะ ไม่อย่างนั้นบอสจะให้ฉันดูแลงานของเฮียม้าได้ยังไงล่ะ
ว่าไงนะ นั่นเป็นงานของพี่นี่
อันนี้ก็ต้องไปคุยกับบอสเองนะคะ เพราะว่าดูเหมือนเขาจะไว้ใจฉันมาก อืม หรือว่า พี่ก็ควรจะพิจารณาตัวเองดูนะคะ
แซ่บ อืม คุณป้า มากินข้าวน้ำกันค่ะ เจียวปลาแดกแซ่บแซ่บ
หอมจังเลย น่ากินจังเลยค่ะ งั้นฟ้าขอร่วมโต๊ะด้วยคนนะคะ
อืมมามาค่ะนั่ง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 
ก็มัวแต่เอาชีวิตไปคลุกคลีกับพวกต่ำกว่าแบบเนี้ย ความคิดเลยไม่พัฒนาสักที
เธอพูดแบบนี้เนี่ย คิดจะหาเรื่องกันเหรอดีม
เปล่า ฉันก็แค่แนะนำเฉยๆอะ ถ้าอยากให้ชีวิตโตขึ้นอะขั้นแรก ก็ต้องตัดอะไรที่ไม่จำเป็นแบบนี้ออกไปก่อนนะ
นี่ คิดจะมาสอนฉันเหรอ เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนดีไหม
ทำไมหรอ ชีวิตฉันน่ะ ดีกว่าพวกป้าๆอย่างเธอตั้งเยอะ ระวังเอาไว้นะไอ้ความคิดที่ไม่พัฒนาเนี่ย สักวันจะโดนเด้ง
โอ้โหเฮ้ย กลางสุดๆเลยอะแตกต่างจากตอนที่มาสมัครงานแรกๆมากเลยนะ ก็อย่างว่าเลยนะ เป็นลูกรักของบอสไปแล้วนี่
ที่นี่ไม่มีระบบลูกรักหรอกค่ะพี่กรณ์ ฟ้าทนไม่ไหวกับมันละ ฟ้าจะต้องเอาเรื่องเนี้ยไปบอกบอส
โอเคคุณฟ้า เป็นอันว่าผมรับทราบกันแล้วกันนะ มีอะไรอีกไหม
มีแค่นี้ละค่ะ ยังไงก็ขอฝากบอสพิจารณาด้วยนะคะ เดี๋ยวฟ้าขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เชิญ ผู้หญิงเนี่ยหมั่นไส้กันง่ายจริงๆเลยนะ พอไม่พอใจกันก็เอามาฟ้อง สงสัยว่าฟ้าเนี่ย คงจะอิจฉาดีมจริงอะ
ทำไมบอสคิดแบบนั้นล่ะครับ
ก็ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้คุยกับดรีมนะ ผมก็คงไม่คิดแบบนี้หรอก เป็นยังไงบ้าง ทำงานมีปัญหาอะไรไหม
เรื่องงานไม่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่ว่า ดิมไม่สบายใจเรื่องคนนะคะ
หึ มีอะไรเหรอครับ มีใครทำให้คุณไม่สบายใจเหรอ
อืม ดิมก็ไม่อยากจะคิดไปเองหรอกนะคะ แต่มันก็อดคิดไม่ได้อะค่ะ ดิมรู้สึกว่า พี่ฟ้าเขาน่าจะไม่ชอบดีมอะค่ะ คือว่า พี่ฟ้าเขาชอบแซะดีมว่า ดีมบีบน้ำตาก็เลยได้เข้ามาทำงานนะคะ แล้วเวลาดีมทำงานผิดนิดหน่อย เขาก็ชอบด่าชอบว่าดีมตลอดเลยค่ะ
นี่มันเรื่องจริงเหรอ ฟ้าก็ทำแบบนี้กับคุณจริงเหรอ
จริงค่ะ แต่ว่าบอสอย่าไปเอาเรื่องหรือว่าไปตำหนิเขาเลยนะคะ คือดีมทนได้ค่ะ แต่ ดีมก็ไม่รู้ว่า เขาจะทำอะไรมากกว่านี้อีกไหมอะ
อืมแล้วบอสเชื่อที่ดีมก็พูดเหรอครับ
ก็คงจะเป็นนิสัยผู้หญิงนั่นแหละ
บอสครับผมไม่ใช่ผู้หญิงนะครับแต่ผมว่าผู้หญิงอย่างฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะครับ ผมอยากให้บอสนี่เห็นฟ้าด้วยตาของตัวเองดีกว่าก่อนตัดสินใจนะครับ
คุณคะ ซอยทิ้งขยะให้มันลงถังเลยค่ะ
แล้วไงอ่ะ ยังไงแกก็ต้องกวาดอยู่แล้วนี่
แต่มันหลายเทื่อแล้วนะคะ จังใดก็ซอยกันรักษาความสะอาดในบ่ได้บ่
นี่ แกอย่ามาสะเอะสอนฉันนะ แกเป็นใครแล้วฉันเป็นใครฮะ
มารยาทง่ายๆแค่นี้ต้องให้สอนโตจนทำงานแล้วน่าจะรู้อะไรควรไม่ควร
แล้วแกมาเสือกอะไรด้วยฉันไปทิ้งบนหัวแกเหรอ
มันมากเกินไปเลยนะดีมพูดจาที่ต่ำทรามมากเลยอะ
ถุย อีพูดดี แกไม่ต้องมาเสือกได้ปะฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน น่ารำคาญว่ะ กวาดไปสิ มองอะไร บอสคะ วันนี้ประชุมพนักงานไม่ใช่เหรอคะ ไม่อยากรู้ว่าให้แม่บ้านเข้ามาด้วย
<laughs> คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่จะประกาศผลโปร แล้วผมจะบอกให้คุณทราบด้วยว่า ผมจะต่อโปรให้คุณอีกสองเดือน
ตอบโปร หมายความว่ายังไงคะบอส ไหนบอกว่าดีมทำงานดีไงคะ
คุณทำงานดีผมไม่เถียง แต่นิสัยของคุณเนี่ยจะต้องปรับปรุง
อ๋อ เพราะพวกมันมาเป่าหูบอสใช่ไหมคะ บอสคะ พวกมันอิจฉาดีมนะคะ เพราะว่ามันเห็นว่าดีมเก่งกว่าทำงานดีกว่า
ถูกต้องคุณทำงานเก่งกว่า แต่คุณเนี่ยชอบทำตัวกลาง คุณไม่เคยให้เกียรติคนอื่นเลย และไม่มีใครฟ้องด้วยนะ ผมเนี่ยเห็นมากับตา
ไม่ค่ะ ดีมจะไม่ต่อโปร ถ้าเกิดว่าบอสจะเอาดีม บอสก็ต้องให้ดีมผ่านโปรเท่านั้น
เธอคิดว่าตัวเองสำคัญขนาดไหนเหรอ ถึงได้กล้ามาต่อรองกับบอสเขาอะ
พวกเธอก็เห็นแล้วนี่ ว่าผลงานที่ผ่านๆมา ถ้าไม่ได้ฉัน บริษัทจะมียอดขายมากขนาดนี้ไหม
โอเคครับ คนเก่ง งั้นคุณก็เชิญไปทำงานที่อื่นได้เลยนะ คนเก่งแบบคุณเนี่ย ที่อื่นเขาต้องการเยอะเลย เชิญ
บอส นี่บอสจะไม่ง้อดีมหน่อยเหรอคะ
ผมไม่อยากได้คนเก่งที่ไม่เอาใคร แต่ผมอยากได้คนที่ทำงานเก่ง แล้วให้เกียรติคนอื่นด้วย เชิญ เชิญครับ
บอสคะ บอสอย่าไล่ดีมออกเลยนะคะ ถ้าบอสไล่ดีมออกอะดีมแย่แน่ๆเลยอะค่ะบอส นะคะบอส ดีมจะปรับปรุงตัวค่ะนะคะบอสนะ นะคะ
ไม่แปลกใจเลย ไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านการขาย แต่ทำไมทำงานด้านนี้ได้ดี มันพลิกลิ้นเก่งอย่างนี้นี่เอง
เชิญครับคนเก่ง ไม่ต้องมายืนบีบน้ำตาแบบนี้นะไปหางานที่อื่นได้ละ เชิญ ยังไงผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่ผมรับคนเข้ามาทำงานเพราะความสงสารเนี่ย
มันบ่เกี่ยวกับบอสดอกค่ะ ป้าได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เพราะว่าบอสเมตตานี่ล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ฟ้าว่ามันอยู่ที่คนมากกว่าค่ะบอส
เอ่อคุณกรณ์ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณประกาศรับสมัครพนักงานใหม่ได้เลยนะ แล้วต่อไปนี้เนี่ยผมจะให้คุณเป็นคนคัดเลือกคนเข้ามาทำงานเอง
ได้ครับบอส
แล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันที่ผมขอโทษทุกคนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเลี้ยงที่ต้องมนคาเฟ่เสน่ห์กลางทุ่ง ตกลงไหม
ค่ะ
อืม เจ้าของร้านหล่อมาก
อยากเห็นหน้าเลยอ่ะ
อื ม
ความเก่งทำให้เราโดดเด่น แต่ความถ่อมตนทำให้เราอยู่รอด ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ไร้ค่า ถ้าไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่น เพราะความสามารถพาเราไปได้ไกล แต่ทัศนคติที่ดีจะทำให้คนอื่นอยากร่วมเดินทางและช่วยเหลือเรา นั่นมันงานของฉันนี่
อันนี้ก็ต้องไปคุยกับบอสเองนะคะ เพราะว่าดูเหมือนเขาจะไว้ใจฉันมาก หรือว่าพี่เองก็ต้องอาจจะผิด ก็อาจจะต้องพิจารณาตัวเองสิวะ
พร้อมเตรียมออกไปก่อนนะห้า
สี่สามสอง
ลืม
แล้วบอสเชื่อที่ดีมพูด
เออ ฟ้านี่เหรอครับอิจฉา
ทำไมบอสคิดแบบนั้นล่ะครับ
อ๋อ
เอาไปพร้อมโล
ห้าสี่สามสอง
ทำไมกูทุกรอบเลยวะเนี่ยผมผมไม่อยากได้คนเก่งที่ไม่เอาใคร พร้อมครับ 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 ผมไม่อยากได้คนเก่งที่ไม่เอาใคร
โล
ห้าสี่สามสอง
ผมไม่อยากได้